ชมกันต่อนะครับเซตที่สองหลังจากที่เซตแรกในทาง อยุธยา ATCC นะครับชนะไป ขึ้นนำก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์เซต โอ้โห
โอ้ ออกสตาร์ทไม่ดีครับเปิด หลุดไปเยอะเลยครับเสิร์ฟแรก
วันนี้โค้ชแดงก็ปวดหัวนะครับคุณสุริชัยชาญบัญชี จะทำยังไงดี สุริยาพรหมราชครับเสิร์ฟให้ อยุธยา ATCC เซตขึ้นมาเล่นขึ้นมาตีสวยมากครับตีใส่สุริยาเลยครับบอลเร็วนะครับ จรัสพรบรรดาศักดิ์ กรณิกาพิญญาพงศ์ครับเสิร์ฟ เสิร์ฟเสียคะแนนที่สองติดต่อกันแล้ว
<laughs> โอ้เสิร์ฟออกทีนึงติดเน็ตทีนึงครับ เสียแต้มไม่ง่ายครับนครราชสีมา
พัฒนพรเสิร์ฟเสียเหมือนกันครับ
วันนี้ไม่เข้าฟอร์มเลยครับ
ครับ เปลี่ยนเอายุพา สนิทกลางลงมานะครับ ปิยดาละสูงเนิน จะเสิร์ฟเสียหรือเปล่า เสิร์ฟดีครับ <laughs> อ่าครับเซตขึ้นมาขึ้นมาตีเลยครับติดบล็อกนิดนึงแต่ว่ายังรอได้ทันครับ อ่าขึ้นมาตีตีไม่แรงเท่าไหร่ครับแล้วโดนสวนกลับเลยครับทำให้สวยมากครับ
ปิยธิดามีโอกาสขึ้นมาตบแล้วแต่ กินไม่ได้ครับ สุดท้ายเจอบอลของอนงพรนะครับครูดบล็อกลงไป
พัชรีแสงเมือง พัชรี เสิร์ฟลึกมานะครับอ่าครับ ขึ้นมาโอ้โหตีดีจริงๆครับตรงนี้ เอาครับบอลหลักมาแล้วนะครับตอนนี้นครราชสีมานะครับ ถ้าบอลหลักจะมาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมาก
ยัดลงไปที่เส้นเลยครับ สามเท่ากันอยู่นะครับ
ครับ
โอ้โหตบลูกนี้ล้นออกไปครับล้นออกหลังไปพอสมควร กันนิกานะครับที่ได้ตบเมื่อสักครู่นี้
วันนี้นี่ยังยังเล่นไม่ออกจริงๆครับกนิกาทิพโชติ อ้าวโอ้โหไปเลยครับยุพา รับบอลแรกล้นนะครับ มาแล้วครับตอนนี้นครราชสีมาครับห้าต่อสาม จัดพรเสิร์ฟมา ยุพารับบอลแรกได้ครับขึ้นมาลูกนี้ตีบอลโค้งสวยมากนะครับ มือซ้ายนี่ต้องเป็นคนนี้นะครับ กฤษพรสุขเสน ไล่มาเป็นสี่ต่อห้านะครับเซตที่สอง ดูจะดีขึ้นครับในตอนนี้ ขณะที่ อยุธยา ATCC นั้น ถ้าจะแผ่วไปครับ
ใช่ครับ คะแนนไปหยุดๆเหมือนกันนะครับในช่วงต้นๆเซตที่สองเนี่ย
คือเซตที่แล้วเนี่ยอยุธยาเกือบจะพลาดเหมือนกัน
ครับ
เป็นโชคดีครับที่มาได้เซตก่อนนะครับคือทำคะแนนนำมาเยอะ แล้วในช่วงหลังเนี่ยมาเร่งนิดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ได้เซตแรกไปแต่ว่าในเซตที่สองเนี่ยไม่แน่นะครับ
ครับ
ลำบากหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าดูๆไปแล้วเนี่ยชักจะแผ่วแล้ว เสิร์ฟดีมากนะครับยุพารับบอลแรกได้ลูกนี้ขึ้นมาตีเอาทัสครับแต่ว่ารัศมีครับยังเร็ว ขึ้นมาเลยตีใส่เลยครับวนิดาโคตรเรืองมาเลยครับวนิดามาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันครับ แปดต่อสี่ครับ
ดูครับ การเบี่ยงตบลูกนี้นี่น้ำหนักได้ดีจริงๆนะครับจังหวะบอลออกจากมือของเธอ จะได้เข้าทำเอาครั้งแรกครับนำก่อนแล้วครับ โคราช
วันนี้เนี่ยมันมีความหมายมากนะครับชัยชนะเนี่ย คือถ้าชนะได้เนี่ยคือ อันดับมันจะสูงกว่าคู่ต่อสู้ทันที
ครับ
<laughs>
กองเชียร์คึกขึ้นมาหน่อยครับเซตที่สองออกสตาร์ทดีครับ
รัศมีสุภมูลนะครับจะเสิร์ฟ จะหาทางกลับมายังไงนะครับอย่าแล้วก็อนงพรพรหมรัตน์นะครับตีเสียไปอีก ไปแล้วครับตอนนี้ ต้องเปลี่ยนออกเลยครับ โอ้โห
อริสราครับลงมา
อริสราแสงจันดานะครับลงมา ดูเลยครับผมจะไปก็ไปง่ายครับลูกนี้ขึ้นมาตีติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้โห โดนหัตถยาครับซึ่งสูงอยู่แล้วนะครับบล็อกอยู่เลย
โอ้โหไปสิบแต้มแล้วครับโคราช อยุธยาไปไม่ทันแล้วครับ เหมือนเข้าเกียร์ผิดนะฮะพอมาเซตที่สองนี่ ผ่อนไปเฉยเลยครับ เร่งไม่ขึ้นต้องมาวางแผนกันใหม่ เริ่มเสียงดังมากขึ้นแล้วนะครับ โค้ชจรัญ เทียมทับทิม เนียมทับทิม พวกผู้เล่นสำรองก็ต้อง อูดร่างกายอยู่ด้วยนะครับที่ข้างสนาม
ครับ คือโค้ช เรียกมาไหร่นี่ต้องพร้อมที่จะเล่นทันทีนะครับ
ครับ
ครับเสิร์ฟมาลูกนี้ขึ้นมาตีมาแต่ว่าตีไม่แรงเท่าไหร่ครับ เลยเจอหยอดหยอดมาก็เบาไปนิดนึงขึ้นมาตีเอาทัชครับแต่ว่าก็ยังติดครับเล่นบอลจังหวะสอง ยังได้ครับยุพาหยอดเหมือนกันครับตรงนี้ยังพุ่งเข้าไปรับได้ครับรางคณาแล้วโดนสวนกลับเลยครับยังติดยุพา ต้องฟรีบอลนะครับให้ทางนครราชสีมาเล่น แล้วโดนจังหวะสองมาครับแต่ว่าตรงนี้แรงไปหน่อย สวนกลับอีกครั้งหนึ่งติดวรางคณาเอาครับหัวเสาลูกนี้ตีลงด้วยครับโอ้โห ทำอะไรเป็นดีแล้วครับตอนนี้นครราชสีมานะครับสิบเอ็ดต่อสี่
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ บอลหัวเสาของเธอนี่น้ำหนักดีมากนะครับ
วันนี้วนิดาโคตรเลืองเนี่ยมาแผงฤทธิ์ในเซตที่สองนี่เอง หยอดมาก็ทำอะไรไม่ได้ครับเซตขึ้นมาขออีกลูกหนึ่งครับวนิดาแต่ว่าติดบล็อก อีกทีหนึ่งครับว่ายังติดบล็อกของทางอยุธยาครับวนิดาวนิดาขึ้นมาตีตีว่าตีหนีบล็อกครับ แต่ตีเบาเกินไปสวนกลับเร็ว โอ้โหไหลหลังขึ้นมาเรียบร้อยเลยครับทำอะไร ตอนนี้เป็นคะแนนหมดเลยครับอยู่ที่อ่านครราชสีมา
ช็อตไปดื้อๆเลยนะครับอยุธยาตอนนี้ โอ้ต้องหาพวกตัวสำรองลงมาเปลี่ยนเกมบ้างแล้วนะครับ
โอ้โห เปลี่ยนเอานิออนพนรังสีลงมานะครับผู้เล่นหมายเลขเก้า รัศมีสุภมูลครับเสิร์ฟ รัศมีเสิร์ฟแรงมากครับ คะแนนขยับแล้วครับ อยุธยา ATCC เป็นห้าต่อสิบสอง กฤษดา เสิร์ฟมาครับโอ้โห รับ
<laughs> ออกครับ
รับแบ่ง
นำอยู่ครึ่งหนึ่งเลยนะครับหกต่อสิบสอง
นี่ถ้าขึ้นสิบแปดเมื่อไหร่แล้วเลิกเลย กลับได้เลยครับอ่าครับเปลี่ยนเอาสมหมายลงมาครับ สมหมายลงมาเนี่ยก็ลงมาช่วย ประคองเกมนะครับ เพราะในตอนนี้เนี่ยเล่นไปเรื่อยเนี่ยนครราชสีมาก็น่าจะได้เซตนี้นะครับ สิบสามต่อหก ไปไปมาเนี่ยไปเฉยเลย
ครับ
นะครับอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ ขึ้นมาตีตีหลุดออกไปเยอะเลยครับนี่นี่อ่อนพนรังสี
โอ้โห ทั้งรับทั้งรุกเลยนะครับตอนนี้ที่อยุธยามีปัญหา
สิบสี่แล้วครับอ้าวแล้วดูครับโอ้โห
โอ้โห
ไปกันเองครับลูกนี้ติดเชื้อหรือเปล่า
โอ้โหพัชรีวันนี้นี่ก็หลุดฟอร์มมาเยอะเลยนะครับ
อืม
ดูง่ายๆอ่ะ
เออ
ดูครับกะจังหวะผิดเอง
อ่านอ่านเส้นพลาดครับลูกนี้ ต้องเคาะข้ามมาเจอไหลหลังลูกนี้เรียบร้อยอีกครับ
ห่างเลยครับสิบแต้มนะครับช่องว่าง
อ่า นี่ครับสมหมาย
เซตนี้นี่ถ้าโคราชไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ
คือเซตนี้ไม่เท่าไหร่ผมผมดูเซตหน้า
อืมจะกลับมาได้หรือเปล่า
ถ้ากลับไม่ได้แล้วแพ้เลยนะครับอยุธยาเนี่ยไม่มีโอกาสได้กลับเลยนะครับ
ครับ
ปัญหาที่คุณจรัญบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ คือบล็อก บล็อกจับบอลไหลหลังของทางโคราชไม่ได้นะครับ
ครับ เล่นไม่เหมือนตอนซ้อมครับตอนนี้แล้วยิ่งหลุดสมาธิแบบนี้ครับ แรงกดดันก็จะมากขึ้นแล้วก็เกรงเบงด้วยครับ
พัทยาบอกร้อน
<laughs> โอ้
เออ
นี่ขนาดคนไทยยังไม่ชิน
เออเอาครับตีมาแต่ว่าตีเบาเกินไปครับรัตนพรสุนทรลำอ้าวน่าจะ เบิ้ลบอลนะครับ เป็นเจ็ดต่อสิบหกครับ ยังตามหลังอยู่ถึงเก้าคะแนนนะครับห่างมาก ย้อนพลังศรีเสิร์ฟมา พลังคณาครับลูกนี้รับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ รับบอลแรกมันล้น
มีการขอเวลานอกครับ คือลงไปเมื่อสักครู่นี้นี่กลายเป็นว่าอยุธยาเริ่มกลับมานะครับก็เลยต้องหยุดเกมไว้ก่อนครับเป็นการขอเวลานอกเพื่อ แท็กติกครับในการเล่น เซตนี้ต้องปิดให้ได้ครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับเพราะว่า ถ้าหากนำห่างขนาดนี้แล้วปิดไม่ได้ขึ้นมาแล้วก็โอ้โห ใจหายหมดเลยนะครับนักกีฬา
นะครับโอ้โหบอลแรกไปดีนะครับแต่ว่าเพื่อนยังช่วยแต่งกันได้ครับแต่งเอาข้ามมาได้ แล้วตอนนี้คะแนนเนี่ยคือถ้า ถ้าโคราชไม่เสียเองแล้วเนี่ยส่วนใหญ่อยุธยาไม่ได้นะครับ
ครับ
คือบอลหลักอยุธยาเนี่ยไม่มาเลย
ดูครับ
โอ้โหตีแหวกบล็อกไปเลยครับ
แก้ไขกันไม่ค่อยออกครับตอนนี้
หัตถยาบำรุงสุขนะครับเสิร์ฟลูกนี้ล้นออกหลัง สริยาพรหมราชครับเสิร์ฟอยุธยา เซตขึ้นมาลูกนี้ตีล้นอ้าวแล้วลงครับว้า ทุกคนขยับไปอยู่หน้าหมดเลยนะครับนึกว่าบอลนั้นจะ
ครับ
เป็นเกมลุกนะครับก็เลยพยายามที่จะเข้าไปช่วยหนุน สิบต่อสิบเจ็ด เสิร์ฟต่อครับลูกนี้ ขึ้นมาตีบล็อกเอาละครับตอนนี้มาเลยครับ สองสามคะแนนติดต่อกันก็ยังดีนะครับ
นี่ครับจังหวะขึ้นไปบล็อกนี่เริ่มทำงานได้บ้างครับเนี่ยครับจุดที่โค้ชเน้นครับว่าบล็อกต้องดีครับทำให้ได้เหมือนตอนซ้อม
อ้าวนี่อ่อน อ่า
เปลี่ยนเอากนิกาลงมาครับ
ครับ สม
รัศมีก็ลงมาเล่นเหมือนกันนะครับ
ครับ
ฝั่งนครราชสีมา
ครับ ขึ้นมาอยู่หน้าแล้วก็ต้องเอารัศมีนะครับเพราะรัศมีได้เป็นผู้เล่นที่สามารถช่วยทำคะแนนให้กับทีมได้นะครับ ต้องการอีกเจ็ดคะแนนเท่านั้นครับนครราชสีมาจะชนะครับในเซตนี้ แต่ว่าโคละทางด้านของอยุธยาจะยอมไหม ครับเซตขึ้นมาสามเมตรขึ้นมาตีตีไม่แรงเท่าไหร่ครับต้องเซตมาหัวสาวล้นมาต้องตีเอาข้ามไปก่อนครับ เคาะข้ามไปก่อนแล้วเจอบล็อก ไม่อยู่ครับนี่นะครับ ลงมาได้เรื่องเลย เนี่ยรัศมี มือซ้ายนะครับ
มุมมันได้ที่เหลือเกิน
อยุธยา ATCC ก็ไม่ยอมครับให้ ทางนครศรีมานั้นทิ้งห่างมากจนเกินไปเลยครับ สิบสอง สิบเก้า รัตนพรสุนทรลำครับเสิร์ฟมาลูกนี้ขึ้นมาตีสบายเลยครับยี่สิบต่อสิบสองครับ
แปดคะแนนครับนำอยู่ในตอนนี้ มีช่องว่างหายใจเยอะเลย
ครับ ไม่เครียดแล้วครับ ปิยธิดา เสิร์ฟมา ครับเซตขึ้นมาลูกนี้ตีมือซ้ายครับศิริพรสุขเสน แต่ว่าโดนสวนกลับเลยครับตีใส่ โอ้โห ตีใส่ยุพานี่นะครับรับได้ก็รับไป รับไม่ได้ก็เสียคะแนนไปครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง
อยุธยาก็ยังพยายามสู้นะครับเบรกเกมมาเผื่อจะมีปาฏิหาริย์ในเซตนี้
อาจารย์จรัญพูดแล้วนะครับบอกว่าเซตนี้ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ก็แสดงว่าปล่อยนะครับอาจจะต้องปล่อยเซตนี้นะครับแล้วก็ไปลุ้นต่อในเซตต่อไป
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเซตนี้นี่ยังยังจะเอาให้ได้อยู่เนี่ยบางทีเนี่ยมันเสียพลังงานไปเยอะ
ใช่ครับ
อาจจะทำให้เหนื่อยหนักนะครับ อย่าลืมว่านักกีฬาเนี่ยพอต้องเล่นอย่างที่ญาติตัวเองต้องการแล้วเนี่ยบางทีมันเกร็งนะครับเกร็งแล้วเนี่ยเสียพลังงานไปเยอะ เอาวิรวรรณสัตยานุชิตลงมานะครับ วันนี้เจอทีมเก่านะครับอยุธยา ATCC ปิยธิดารักสูงเนินนะครับจะเสิร์ฟ เสิร์ฟมานะครับมีเซตไหลหลังมาตีใส่ครับสิริพรสุขเสนเบาเกินไปแล้วโดนวิรวันตีครับแต่ว่าตีไม่แรงครับลูกนี้ เอาครับมาตีหนีบล็อกได้สวยครับสิริพร สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด
บางทีเล่นแบบไร้ความกดดันก็อาจจะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นก็ได้
ครับ บางทีโค้ชก็ต้องเล่นจิตวิทยา
ครับ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาครับ <laughs> หยอดมาสวยครับตรงนี้ ยุพาต้อง under ขึ้นมาขึ้นมาตีสวยมากครับบอลโค้งลงหลังเลยครับ กนิกาทิพโชติ
บอกเอาเซตหน้านี่เซตนี้ได้สองคะแนนติดเลยครับ
ครับ บางทีกีฬาเนี่ยมันตั้งใจมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับตั้งใจมากเกินไปแล้วเกร็ง ต้องฟรีบอลนะครับให้อยุธยาเล่นแล้วจะเซตขึ้นมาเล่นบอลเร็วครับแต่ว่ายังติดบล็อกของทางนครศรีมาอีกครั้งหนึ่งลูกเอ้าโอ้โหตีใส่หน้าวราคณาหรือเปล่าครับโดดหลบ
โดนหรือเปล่าฮะ
น่าจะโดนนะฮะ
หลบไม่ทันนะบอลมาแรง
สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ดูนะครับวันนี้ขึ้นมาตีตีเสียไปเองอีกโอ้โหไปเหมือนกันนะครับ ทางนครศรีมานะครับ สิบหกนะครับ
แต้มมา ครับผม แต้มมาเป็นชุดเลยนะครับ อยุธยา โอ้บอกไม่ต้องเอาดีกว่าอย่างนี้บอกแต่ต้นเซตแล้วครับไม่ต้องเอา โอ้คะแนนมาเพียบเลย
พัชรีแสงเมืองครับเสิร์ฟให้อยุธยาครับลูกนี้เสิร์ฟมาวรังคณางเสิร์ฟรับได้ครับลูกนี้ขึ้นมาตีติดบล็อก เซตขึ้นมาหัวเสาด้านนี้ตีใส่บล็อกเลยครับลูกนี้ รองไม่ทันนะครับระยาพรมรา เปลี่ยนลงมาอีกตัว <laughs> เปลี่ยนใหญ่เลยครับในตอนนี้อาจารย์จรัญ
ครับ กานิกาลงมาครับ
กนิกากยอมนะครับ จัดความบรรดาศักดิ์เสิร์ฟ เซต ขึ้นมาลูกนี้สวยมากครับนี่นะครับกนิกาตัวนิดเดียวนะครับแต่ว่าจังหวะที่เทคตัวนั้นเทคตัวสูงมาก
นี่มานี่สองกนิกาเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน
กนิกา มีกนิกาสิทธิ์กนิกาสิทธิแพทย์ก็มีนะครับ <laughs> เอาโอ้โหตีใส่เลยครับวันนี้ ยังรับไม่ได้ครับกนิกาสิทธิแพทย์โอ้โหแล้ว
เท่ากับมีทั้งหมดสามกนิกาเลยนะครับ
กับ <laughs> สิบแปดต่อยี่สิบสอง ขึ้นมาตีลูกนี้ กนิการรับได้แต่ว่าเพื่อนพยายามพยายามวิ่งเข้าไปช่วยครับแต่ว่าไม่ทันครับ ยุพาสมุทรกลาง ยี่สิบสามแล้วนะครับยี่สิบสามต่อสิบแปด กนิการรับได้ครับบอลแรกขึ้นมาตีเอาทัสลูกนี้แต่ว่ายังมีนะครับ ผู้เล่นของทางโคราชเนี่ยมาช่วยกันดีครับเอาข้ามมาก่อน เซตมาลูกนี้จากหลังมาเลยครับ แต่ยังติดครับปิยธิดาสวนกลับเร็วลูกนี้วลังคณายังเหนียวครับ อีกครั้งหนึ่งหยอดมาแต่ว่าตัวรองรองทันครับลูกนี้โขนสวนกลับครับบนเส้นพอดี มันครับ
เอาละครับ จากที่ว่าแน่เนี่ยมันก็ไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถึงแม้ว่าก็จะเหลือแค่สองแต้มสำหรับนครราชสีมาก็ตามครับ
อลิสดาแสงจันดานะครับเสิร์ฟ ลูกนี้ไหลหลังขึ้นมาลูกนี้ตีว่าไงครับ ตีลงครับลูกนี้ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า จังหวะที่ขึ้นตีของทางหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ตีลงมันท้ายคอร์ดพอดี วนิดาเสิร์ฟมา ทีนี้เล่นบอลเร็วติดครับยังรองได้อ้าวลูกนี้เล่นระบาดนิดนึง แล้วโอ้โหบอลโค้งลูกนี้ กลายเป็นดีนะครับยี่สิบต่อยี่สิบสี่ยังยังไม่จบครับยังไม่จบครับ
ยังเอาตัวรอดได้
โอ้โหแต่ว่าเข้าใจว่าอาจารย์จรัญนี้อาจจะต้องเรียกเวลานอกนะครับวันนี้
พุกพอดี
ไม่ครับ กนิกาเสิร์ฟ กนิกาเสิร์ฟมาบอลแรกโอเคเลยครับลูกนี้ แต่ว่าไปเล่นจากสามเมตรนี่เล่นลำบากหน่อย สวนกลับเหมือนกันครับยังติดและโดนสวนเหมือนกันแล้วตีทัชครับ ก็เซตที่สองนี่เป็นนครราชสีมานะครับที่ชนะอยุธยาไปครับยี่สิบห้าต่อยังไม่ออกเลยฮะน่าจะทัชหรือเปล่า
โดนเน็ตนะ
โดนเน็ตเหรอฮะ
เนี่ยครับ ผู้ตัดสินมองว่ายังไม่โดนผู้เล่นอยุธยานะครับยังไม่จบ
อ่านึกว่า
โดนโวยเลยครับโอ้โหโค้ชเรียกมาโวยเลยครับเมื่อยังปิดเกมไม่ได้สักที
อ่า สมาธิในตอนท้ายนี่สำคัญมากนะครับ ถ้าถ้าสมาธินี่หลุดไปไปหลุดไปแล้วอาจจะถูกทางอยุธยาไล่มาทันได้
ครับ
ก็เลยทำให้คนอาจารย์แดงครับ สุทธิชัยชาญบัญชีนั้นต้องต้องกำชับเลยนะครับบอกว่าอย่าหลุด
เลยต้องกลายเป็นว่ามันลุ้นในช่วงปลายเซตอีกแล้วครับ
ครับ
เซตแรกนี้อยุธยาชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะครับตอนนี้ยังไม่แน่
กนิกาเสิร์ฟครับกนิกาเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวบอลแรกไม่ดีด้วยแล้วแต่ว่าโอ้โหไม่มีไม่มีปัญหาครับ ต้องชมเลยครับว่ากรวิกาพิญญพงศ์เซตดีเหลือเกินครับวันนี้ ก็เซตนี้ครับเป็นของนครศรีมานะครับ
เป็นเซตที่ที่ใครทีมันครับ
ครับ
เรื่องของความสามารถนี่เรียกได้ว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับอยู่ที่ว่าจังหวะใครสมาธิใครจะดีกว่ากันเท่านั้นเองครับ มีช่วงที่นำห่างเป็นสิบแต้มนะครับสำหรับนครราชสีมาแต่ว่าก็ไม่สามารถรักษาระยะห่างตรงนั้นได้แต่ว่าสุดท้ายก็ยังชนะไปนะครับในเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เซตแรก เป็นอยุธยาที่ชนะไปก่อนนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม
ครับก็ได้กันไปทีมละเซตนะครับ ยังต้องลุ้นกันอีกยาวเลยครับกว่าที่จะรู้นะครับว่าวันนี้จะเป็นอยุธยา ATCC เจ้าบ้านนะครับหรือนครศรีมาจะเป็นฝ่ายชนะครับ